เนื่องในวาระดิถีวันสงกรานต์หรือวันปีใหม่ไทย องค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตร โดยพันตำรวจเอกกฤษฎาภัทรประสิทธิ์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตร นายพิศวิริยะอารีธรรม ประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตร และสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตรทุกท่าน นายสันติการภักดี ปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตร ที่ได้นำข้าราชการและเจ้าหน้าที่ในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตร ร่วมกันจัดกิจกรรมสรงน้ำพระขอพรผู้สูงอายุ โดยมีผู้นำชุมชนจากหลายตำบลที่มาร่วมในกิจกรรมในครั้งนี้กันอย่างคับคั่ง ทั้งนี้ก็เพื่อร่วมกันสรงน้ำพระขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอให้พี่น้องชาวจังหวัดพิจิตรมีความสุขคิดทำสิ่งใดสมปรารถนาสุขกายสุขใจเย็นทั่วหล้าในวันมหาสงกรานต์หรือวันปีใหม่ไทย สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิครานคึกคืนเรื่องสงกรานต์กันพอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจนคืนเพลงคลานดอกเอ๋ยมะเขือแม่ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์ เชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่มาไร เชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่มาไร
ฟังพี่นี่ชวนพี่เชิญควันเอ้ยมันเปิ่นสะเทินท้อถอยชีวิตชีวาเรานั้นน้อยๆรำแล้วก็พลอยลอยควางกลางลานดอกเอ้ยฟักทองรักจะร้องรำเต้นประสาเราเล่นสงกรานต์ มาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป
รำคู่อยู่เคียงไกลกันและสายสวงมันสั่นมันซึ้งเสียวงามแท้รำไทยเลื่อยไหลลดเลี้ยวเราร้อยก่อนเกลียวเปลียวพลิ้วปลิวลมดอกเอ๋ยชะบาเหมือนนางฟ้ามาไกลมาเย้ายวนให้หลงชม
อ๋อ นางฟ้าน่าชื่นชมสวยจริงสวยสมงามตรงห่มสบาย
อ๋อนางฟ้าน่าชื่นชมสวยจริงสวยสมงามตรงผมสบาย
ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยกเยจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้า รำคู่อยู่เคียงพี่ชายหัวใจมันสายโยนสายยายขวาเดินคลายคนพันก็ควันคลอยฟ้าไปค้างไปคาสุขาวดีสวรรค์สงกรานต์แสนสนานสนุกรำแล้วเป็นสุขทุกที สิเธอถึงว่านะสิสงกรานต์ทั้งปีรำกับพี่เรื่อยไป สิเออถึงว่านะสิสงกรานต์ทั้งปีรำกับพี่เรื่อยไป
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิครานคลึกครื้นเรื่องสงกรานต์กัน ขอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจนคืนเพลงคลานดอกเอ๋ยเมื่อเขือแม่ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์
วันนี้พวกเราและชาวอบจ ทางสมาชิกและผู้มีเกียรติทุกท่าน ได้ร่วมกิจกรรม เพื่อเป็นการอนุรักษ์คือเราจะดำเนินการกิจกรรมรดน้ำ พระ พุทธและก็สงฆ์ รดน้ำดำหัวทางของท่านนายกนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลซึ่งนายกอบจในเป็นที่เคารพรักของพวกเรานะฮะซึ่งเป็นบุคคลตัวอย่างนะฮะดังนั้นเราก็เห็นความสำคัญตรงนี้นะจึงได้ร่วมกันจัดกิจกรรมวันนี้นะครับซึ่ง ในโอกาสนี้ผมในฐานะตัวแทนขออนุญาตเป็นตัวแทนนะครับก็ขออนุญาต อาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย โปรดดลบันดาลประทานพร ให้ท่านและครอบครัว จงมีความสุขนะครับประสบความสำเร็จในชีวิตทางการเมืองซึ่งเราคาดว่าท่านจะกลับมาเป็นผู้บริหารเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของเราอีกในอนาคตในต่อไปนะครับผมและผมให้ท่านมีความสุขตลอดไปนะครับผมขอบคุณมากครับและในโอกาสเดียวก็ขอพรจากท่านในโอกาสดีๆอย่างนี้ครับผม
ผมเชื่อว่า จังหวัดพิจิตรของเรา ดีได้นะครับถ้าพวกเรานะครับ เป็นน้ำหนึ่งน้ำน้ำหนึ่งเดียวกันนะครับก็ตัวผมเอง ก็จะตั้งใจทำงานให้ดีที่สุดไม่ให้พวกเราผิดหวังนะครับเพราะว่า หลายๆคนก็ให้ความ หวังไว้กับเราเยอะนะครับเราก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดสิ่งไหนที่ผมทำไม่ถูกไม่ควรก็ต้องขออภัยพวกเราทุกคนด้วยนะครับแล้วก็ วันนี้ ต้องขอบคุณทางท่านประธานพิษนะพวกเขาเป็นแม่บ้านให้กับอบจนะครับและขอบคุณสจทุกๆคนนะครับที่ไว้วางใจ ในตัวผมนะครับก็สังเกตดูได้จากเราทำงานโดยเราไม่มีฝ่ายค้านในสภานะครับก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีที่จังหวัดพิจิตรของเราจะได้มีการพัฒนาที่ยิ่งขึ้นต่อไปนะครับก็ หวังว่าในอนาคตเราจะได้มีโอกาสทำงานร่วมกันทุกๆคนนะครับแล้วก็ ผมว่าทุกคนในที่นี้เราเป้าหมายเดียวกันนั่นก็คือ เราอยากเห็นความคนพิจิตรมีความสุขนะครับเราเป้าหมายเดียวกันนะครับถ้าเราเป้าหมายเดียวกันแล้ว เรา ไปให้ถึงไปให้ถึงฝั่งก็ฝากพวกเราทุกคนฝากท่านผู้นำท้องที่ท้องถิ่นทุกคนด้วยนะครับก็ฝากกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับแล้วก็ ปีใหม่นี้ก็ ผมก็ขออาราธนาบารมีหลวงพ่อเพชรนะครับหลวงพ่อเงินนะครับได้โปรดประทานพรคุ้มครองให้พวกเราทุกๆคนณที่แห่งนี้ได้มีสุขภาพอนามัยที่แข็งแรงคิดสิ่งใดประสงค์สิ่งใดขอให้สมความปรารถนา เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยทุกคนครับกราบขอบพระคุณครับ
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิครานคลึกครื้นเรื่องสงกรานต์กันพอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจนคืนเพลงคลานดอกเอ๋ยเมื่อเขืองแม่ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์
ฟังพี่นี่ชวนพี่เชิญขวัญเอ้ยมันเปิ่นสะเทินท้อถอยชีวิตชีวาเรานั้นน้อยๆรำแล้วก็พลอยลอยควางกลางลานดอกเอ้ยฟักทองรักจะร้องรำเต้นประสาเราเล่นสงกรานต์ มาสิข้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป มาสิข้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป
รำคู่อยู่เคียงไกลกันและสายสวงมันสั่นมันซึมเสียวๆงามแท้รำไทยเลื่อยไหลลดเลี้ยวเราร้อยก่อนเกลียวเปลียวปลิวปลิวลมดอกเอ๋ยชะบาเหมือนนางฟ้ามาไกลมาเย้ายวนให้หลงชม
อ๋อ นางฟ้าน่าชื่นชมสวยจริงสวยสมงามตรงห่มสบาย
อ๋อนางฟ้าน่าชื่นชมสวยจริงสวยสมงามตรงผมสบาย
รำคู่อยู่เคียงพี่ชายหัวใจมันสายโยนสายยายขวาเดินคลายคนพันคลอควันคลอยฟ้าไป ไปคาสุขาวดีสวรรค์สงกรานต์แสนสนานสนุกรำแล้วเป็นสุขทุกที
สิเธอถึงว่านะสิสงกรานต์ทั้งปีรำกับพี่เรื่อยไป
สิเออถึงว่านะสิสงกรานต์ทั้งปีรำกับพี่เรื่อยไป
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิครานคึกคืนเรื่องสงกรานต์กันพอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจนคืนเพลงคลานดอกเอ๋ยเมื่อเขือแม่ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์ เชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่อะไร เอาเชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่อะไร
ฟังพี่นี่ชวนพี่เชิญขวัญเอ้ยมันเปิ่นสะเทินท้อถอยชีวิตชีวาเรา